กฎใหม่เข้ามานะคะ หลายๆ คนก็รู้แล้วค่ะ และก็ทราบกันดีนะคะ เกี่ยวกับการสร้างรายได้จาก Facebook นะคะ กฎเกณฑ์กฎนโยบายการสร้างรายได้จาก Facebook เราต้องมีผู้ติดตามหลักหมื่นผู้ติดตาม เอ๊ะทำไมมันฟังดูยากๆ เอ๊ะ เราควรทำแบบไหนอย่างไรดี และต้องมีการรับฟังรับชมวิดีโอคลิปของตัวเราเองนะคะทำแบบไหนถึงจะได้ยอดวิวยอดการรับชมหลักแสนห้าขึ้นไป คลิปนี้ก็จะมีคำตอบนะคะ แต่ก่อนนะคะ สมัยเก่าก็จะมีการลงคลิปลงผลงานต้องมีการเข้าถึง 60,000 นาที การรับฟังรับชมวิดีโอคลิป หรือต้องมีผู้ติดตามเท่านั้นเท่านี้นะคะ แต่ปัจจุบันมันขึ้นอยู่กับทางระบบ Facebook หรือทางระบบ Meta นะคะ ทุกคนจ๋าเข้าเรื่องกันเลยค่ะ 1. ทำแบบไหนอย่างไร ทำแบบไหนอย่างไรถึงจะมีผู้ติดตามถึงหลักหมื่น ถึงจะมีผู้ติดตามถึงหลักหมื่น 2. ทำแบบไหนอย่างไร ถึงจะทำให้ช่องของเรามีการเข้าถึง ด้วยมีการรับฟังรับชมคลิปของเราหลักแสนห้าวิวนะคะ หรือที่เรียกกันว่ายอดดวงตานะคะ คลิปนี้จะบอกได้เลย ผู้ติดตามจะติดตามกลับด้วยผลงานวิดีโอคลิปของตัวเราเอง โดยตัวเราเองไม่ต้องไปแชร์คลิปลงกลุ่ม ไม่ต้องไปเข้ากลุ่มด้วยการเป็นแลกผู้ติดตาม หรือไปคอมเมนต์กับคำว่าติดตามแล้วนะคะ ฝากติดตามกลับด้วยค่ะ no ค่ะ ไม่ต้องเอาแบบนี้และอย่าไปทำแบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋าอยากได้มิตรภาพอยากได้มิตรภาพทางที่ดี อยากได้มิตรภาพทางโซเชียลที่ดี ต้องเน้นผลงานวิดีโอคลิปทำแบบไหนอย่างไรก็ได้ ให้คลิปของเรามันนำส่งไปด้วยผลงานที่ดีนะคะ เน้นทำทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ ผู้ติดตามก็จะติดตามกลับวิดีโอคลิปของตัวเราเองอัตโนมัติ เน้นผลงานวิดีโอคลิป เดี๋ยวก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ ทุกคนจ๋าสามารถทำผู้ติดตามเพิ่มขึ้นด้วยกันลงคลิปของตัวเราเอง หรือโพสต์ภาพนิ่งโพสต์ข้อความ ใช้ความพยายามขยันอดทนไม่ทำผิดกฎยังไงก็มีผู้ติดตามกลับแน่นอน ถามว่าควรทำแบบไหนอย่างไรดีทำคอนเทนต์แนวไหนทำชีวิตกิจวัตรประจำวันของตัวเราเอง คุณทำอะไรยังไง ก็ถ่ายโพสต์ลงไปเลยค่ะทุกคนจ๋าขออย่างเดียวอย่าทำผิดกฎกับ Facebook ก็เพียงพอ หรือมาเรียนรู้เพิ่มเติมศึกษาว่ากฎมีอะไรบ้างนะคะ เน้นเลย เน้นทำคลิป แล้วก็ข้อที่ 2 ท้ายคลิปนี้ทำแบบไหนอย่างไรถึงจะมียอดการรับฟังรับชมคลิป หรือยอดการเข้าถึงหลักแสนขึ้นไป คลิปสั้นค่ะ อันนี้ของแอนพาเพลินจะมาอธิบายเนื้อเรื่องด้วยการแนะนำเกี่ยวกับการได้ผู้ติดตาม และคอนเทนต์หรือผู้ติดตาม แล้วก็ยอดรับชมคลิปให้มันถึงหลักแสน ข้อสุดท้ายนี้ทำคลิปสั้น 3 วินาที 5 วินาที หรือ 15 วินาทีขึ้นไปก็ได้นะคะ คลิปง่ายๆ สั้นๆ กระชับจับใจความ ยังไงก็มีการรับฟังรับชมคลิปอาจจะเป็นคลิปตลก หรือคลิปเต้นคลิปฟ้อนรำหรือพูดจาเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ ทุกคนจ๋าแล้วแต่ความถนัดของคุณเองนะคะ ทุกคนจ๋าคลิปสั้นๆ 3 วิ 5 วิก็เป็นคลิปสั้น คลิปสั้นเรียวนะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ถึงหลัก150,000วิว หรือการรับชมหรือดวงตา สรุปแล้ว คลิปจะดังจะปังจะอยู่ที่การกระทำและผลงานของตัวคุณเองนะคะ 1. ผู้ติดตามจะติดตามกลับด้วยผลงานวิดีโอคลิปของตัวเราเองนะคะ ขยันมุ่งเน้นด้วยการลงคลิปทุกๆวันเยอะๆทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยนะคะ ทุกคนจ๋า 2. การรับฟังรับชมคลิปของเราจะอยู่ในวิดีโอคลิปสั้น เน้นเลยฝึกฝนด้วยการทำคลิปสั้น ง่ายๆนะคะทำแบบนี้ทุกๆวันสม่ำเสมอ ไม่สำเร็จวันนี้วันข้างหน้าก็จะสำเร็จแน่นอน จะเร็วจะช้ายังไงก็ไปต่อนะคะ ทุกคนจ๋าจะเร็วหรือจะช้ายังไงก็ถึงโอกาสนั้นแน่นอน และก็จะสำเร็จไปด้วยกัน ใครทำได้ก็ถือว่าเป็นบุญโชควาสนาแน่นอนค่ะ ทุกคนจ๋าหากวันนี้คุณเองยังไม่ประสบความสำเร็จการสร้างรายได้ ให้ลุกขึ้นมาสู้ต่อไป ยังไงก็ถึงเป้าหมายแน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะ เพราะเงินในอากาศรอเราอยู่ค่ะ บ๊ายบายส่งกำลังแรงใจให้กับทุกคนนะคะ